โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับผมเจเดซิ่งนะครับวันนี้ก็มาแบบ แปลกๆนะครับผม <laughs> เห็นเป็นซากในรอบนี้รอบที่แล้วคลิปเปลี่ยนลูกปืนแผงคอนะครับแต่รอบนี้ก็จะเป็นแบบว่า service ใหญ่นะครับก็ เช็ควาล์วเช็คนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ทำสีล้อด้วยนะครับผม อันนี้เป็นสีล้อล่าสุดก็คืออันเก่าทอง วาย สิบเก้า อันนี้เป็นทอง วาย สิบสี่ นะครับ คือสีมันก็ประมาณนี้ แต่ผมจะทำเป็นสีเหลือง สะท้อนแสงก็คือประมาณนี้ นี่นี่ผมจะทำสีเหลืองแบบนี้เห็นปะแบบพิลารี่อะไรอย่างเงี้ย โอเคผมจะทำผมจะเปลี่ยนสีล้อเป็นสีนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ได้ทำการ อ่าแกะยางนะครับแกะยางแกะจานแกะนู่นนี่นั่นนะครับถอดออก สีล้อนี่เนียนๆเลยนะ สีล้อเพิ่งทำได้ประมาณ อ่ากี่กี่วันนะประมาณสักสองสองสองอาทิตย์ ดูเนียนมากเลยนะครับงานสีล้ออันอันนี้มันเป็นรอยรอยมือผมนะมันไม่เกี่ยวนะมันเช็ดออกนะครับ โอเคนี่ใครอยากได้สีล้อนะติดต่อได้นะเฟซผมนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะเนียนมากล้อหน้าหลังเลยประมาณนี้อันนี้เป็นล้อหน้านะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ โอเคก็ อ่ารถตอนนี้ผมก็ได้ทำการรื้อ นะครับผมรื้อฝาออกมาแล้วก็ วัดค่าวาล์วนะครับผม อันนี้ผมจะไม่ให้ดูนะมันก็อยู่ประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวผมต้องตั้งวาล์วนะครับก็ จานนู่นนี่นั่นผมก็รื้อนะครับอันนี้อัปเดตคร่าวๆทำจบนี่เดี๋ยวผมก็อาจจะรีวิวรถให้ดูนะครับเดี๋ยวผมซื้อกันสะบัดก่อนนะมันจะได้เท่ๆหน่อย นะครับรถผมก็ได้ทำการล้างใหม่ทั้งคันเลยเดี๋ยวค่อยดูกันแต่รถผมดูแลดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นท่อใหม่นะนะครับผมท่อใหม่ ท่อปลายดาบแบรนด์นี้เลยแบรนด์อะไรนะมด ท่อแบรนด์แบรนด์อะไรนะ อะไรนะ โดมไรเดอร์นะครับอันนี้เป็นสิบแปด สิบแปดนิ้ว คอสวม สองจุดห้า ออกสองนิ้วนะครับวิ่งดีมากโคตรแรง ประมาณนี้ คอทงคอท่อผมก็ได้ทำการถอดไปเลยแล้วก็ อ่าขัดใหม่นะทำให้รถตัวเองใหม่ที่สุดนะครับผมประมาณนี้ผมก็เก็บพยายามเก็บรายละเอียดอยู่ นะครับโซน fairing ผมก็วางไว้ข้างบนเลยนะครับผม ประมาณนี้ fairing อันนี้ลิ้น อ่าประมาณนี้เลยชิวๆนะครับส่วนยางผมใช้ตอนนี้เป็น Dunlop นะครับ Dunlop Slick ตัวนี้เป็นยางที่โคตรดีเลย หนึ่งเก้าห้าทับ อ่าทับหกห้านะครับ อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางแข่งนะครับ เป็นยางแข่งแล้วหายากมากเลยสเปคนี้ อันนี้ผมก็ถอดไว้โอเค ก็เดี๋ยวมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าได้รื้อแบบนี้เดี๋ยวผมก็ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นทำนู่นนั่นคือทำให้มันใหม่เลยนะครับรถก็วิ่งมาใช้งาน หนึ่งปีแล้วนะครับผมรถผมครบหนึ่งปีแล้วนะครับก็ยังจะเป็นสีนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งเรื่อยๆ พรุ่งนี้ผมทำสีล้อนะครับช่วงนี้งานก็เยอะนะครับ งานที่ร้านก็เยอะพอสมควรนะครับก็ แฟดจูนสอบถามได้นะครับในเฟซผมเลยนะครับผม โอเคร้าน เอส วี เค Superbike Kit พระรามห้านะครับ ก็ประมาณนี้รถผมก็นี่แหละเดี๋ยวจอดจนผมจะไม่ค่อยขี่นะฝนตกมาสองวันแล้วไม่รู้ตกได้ไงเดือนมกราแม่ง ประมาณนี้แหละโอเคใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เจ เอส ซี บี เอช ด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปทำสีล้อเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยดีกว่าผมเคยทำไปแล้วแหละแต่ผมจะทำ เป็นสีนี้อ่าไม่ใช่สีนี้ดิสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ